ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Far Cry 6 คลิปนี้เราจะมาดูยานพาหนะที่ผมชอบที่สุดในเกมกันบ้างครับ นั่นคือ angelito fw turbo รถบินได้ที่เราได้เห็นใน trailer สามารถขับขี่ได้ 2 รูปแบบ คือเป็นรถยนต์และเครื่องบินไร้ปีกทำให้ไม่ต้องกังวลว่าบินต่ำแล้วปีกจะไปชนเสาหรือต้นไม้ระหว่างทาง แถมยังสามารถกด X เพื่อยิงระเบิดได้อีก 3 ลูก รถคันนี้มีจุดเกิดหลายจุดครับ แต่ที่ผมได้มาคือได้จากการแข่งรถที่อยู่ทางใต้ของเอลเอสเต ในตัวเกมจะอธิบายการสะสมรถทั่วไปไว้ว่า ให้เราเอารถกลับไปที่จุดรับส่งยานพาหนะ แต่จริงๆ เราสามารถใช้กล้องถ่ายรูปสแกนเก็บเอาไว้ได้เลย ขอแค่ยานพาหนะนั้นไม่ใช่ของทหารก็พอ หลังจากแข่งจบเราก็แค่สแกนเก็บไว้ แค่นี้ก็ได้ angelito fw turbo มาใช้แล้วครับ แต่รถรุ่นนี้มีข้อเสียที่เห็นได้ชัดอยู่ 2 ข้อ คือมันบอบบางมากๆ โดนอะไรนิดอะไรหน่อยก็ระเบิดได้ง่ายๆ และด้วยความที่มันใช้โครงของ Angelito ทำให้รถรุ่นนี้ท้องแบนมากๆ การขับพลาดไปทับก้อนหินที่ถึงแม้จะไม่ได้ใหญ่มาก ก็มีโอกาสที่จะทำให้รถไปติดเกยอยู่บนนั้น หรือจมน้ำได้ง่าย แต่ยังไงซะ angelito fw turbo ก็เป็นรถที่ผมคิดว่าขับสนุกที่สุดในเกม สมควรมีไว้ในครอบครองครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ